สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับคุณหมออนามัยนะครับ เพิ่นกับฝันหน่อยๆเพิ่นกับฝันแล้วในงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกนะครับ เพิ่นสิฝันในยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอเมื่อทั้งมวลนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
กับเขาหนึ่งหาหาหนึ่งนะคะงวดนี้เพิ่นฝันหน่อยๆฝันว่าแม่เพิ่นตายแล้วมาหานะคะ เอาของมาให้นะคะ เพิ่นว่าฝันจังซี่ย่ำใดมันออกอายุแม่เพิ่นนะคะ แล้วก็เอาของมาเทให้อยู่บ้านนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลข อายุแม่หมอ อายุของแม่เพิ่น ค่ะ
ดีจ้า
งวดที่ผ่านมานี่เด้อค่ะแนวทางของแม่หมอบางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะ เพิ่นให้คลิปเดียวโค้งเดียวจบ เป็นเลขไหว้คู่หนึ่งปีมีครั้งเดียว เพิ่นก็ว้าวอยู่ตลอดนนทิยา หอดย่ามเอาเป็นหยังคือบ่ได้ซื้อ นะคะ มีเลขไหว้คู่คือหนึ่งหนึ่งห้าเพิ่นตัดลงมาเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นชอบหนึ่งห้ากับหนึ่งหนึ่งเป็นตัวรองแล้วเลขยอดเงินเป็นเจ็ดสี่หนึ่งแปดนะคะ เลขไหว้คู่คนละยี่สิบสี่บาท เลขออกเก้าหาหนึ่ง เอฟ ซี ก็มีแต่ว่าเลขจ่ายเครื่องบ่มีผู้ใดซื้อจ้าคน บัดนี้มีแต่คอมเมนต์มาโทรมาให้นนทิยามาตามแม่หมอให้แน่ให้แน่ ตามแล้วเด้วันนี้พี่น้องแม่ก็นั่งอยู่นี่นะแม่ฝันบ่ค่ะ
ฝันขึ้นเลขออกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าแม่มาหา ขึ้นเลขออก
แม่แม่หมอนี่เพิ่นยังบ่
บ่ว่าเพิ่นตายแล้วฝันว่าเราเอาของมาให้
ของเพิ่นเสียแล้ว
เอานางว่าซั่นเอาของมาให้มึงเด้องวดนี้ซั่นอันเอาว่าซั่นว่าของบักหลายจักเป็นเป็นอีหยังแน่ เบิ่งของนำเล่าเล่ามากองไว้ต่อหน้าให้โจโก้อยู่ กูเที่ยซั่นฝันเห็นเล่า มันสิออกแปดหาซ้ำนี่
ของอีหยังแม่
จักของอีหยังเป็นพวกของใส่ของกินนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาของมาให้ว่าซั่น
อืมเพิ่นบ่ได้เอาเลขมาให้
บ่มีแต่ว่าเอาของมาให้มึงเด้อนางว่าซั่น
อืม
แต่ว่าหันฝันเห็นเล่ามันสิออกแปดหา
อายุเพิ่นบ่แม่
อายุเพิ่นแปดสิบห้าปี
อืมฝันเห็นเพิ่นยามใดมันชอบบอกอายุ
แม่นแปดห้า
เพิ่นมาตั้งแต่ต่องวดพุ่น
แม่นแต่ขึ้นเลขออกเลย
บ่เว้าอีหยังเลย
บ่บ่
ฟินิกซ์แอปเงิน
มีแต่ว่าเอาของมาให้
อืม
ซ้ำนี่ล่ะ
ก็บ่ว่าแม่สิเฮียเอาเด้อเลขสามตัวก็บ่ว่าเลยบ่แม่ <laughs> อืม
บ่บ่ว่าเออมีแต่ว่า ผู้เที่ยฝันเห็นเราเราบ่เคยบอกเลขเที่ยแต่ว่ามันก็ออกของเราตลอด
ออกอายุ
แม่นออกอายุแปด
อืมอายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียแปดสิบห้าปีอืมอายุหลายอยู่ตัวนี้
แปดสิบห้าปี
เพิ่นอายุยืนอยู่แปดสิบห้าปี
แปดสิบห้า
คันฝันเห็นเพิ่นยามใดออกตรงๆหรือออกตกกลับแม่
ออกตรงๆเลยแปดห้า
อืม อายุแม่เพิ่น แม่หมอได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
ซื้อไว้มื้อเช้านี่ไปฮอดท่มพอดีแม่ได้ซื้อสองใบแปดห้า
อืม
ไปกดเงินอยู่ธกสแล้วเห็นให้เจ้าขายก็ได้ซื้อ
จ้า
แม่ซี่เพิ่นว่าหันมีเลขมีหาเป็นเลขนำโชคของเจ้าถือเจ้าซื้อเลยเพิ่นว่าเพิ่นบอกแม่ก็เลยซื้อ
อืม แปดห้า
เพราะว่า คันออกศูนย์ห้า ห้าสองห้าหนึ่งเห็นบ่แม่ได้หมด
อื
เออวันนี้เลยขึ้นนี่ขึ้นเลขออกก็เลยได้แปดห้านี่ล่ะ
ม อืม ชื่อ
บ่หาหาหา
หาหามาจากไสแม่
ห่วย
<laughs>
ห่วยอันน้ำตกมันตกนี่หาหาแล้วเด้อ
โอ้ย ฝันหน่อยคักหน่อยแน่เราไปเฮ็ดงานอยู่อนามัยบ่มีบินอิหยังหล่นลงมาบ่แม่
บ่บ่มีเลย
อันนอนกลางวันบ่
นอนกลางวันกับบ่ค่ะ
นอนแล้วก็บ่ฝัน
แม่นมีมื้อนั้นนอนอยู่มื้อคืนวันศุกร์นั่นเงียบอยู่กิ๊บหนึ่งมีคนเสียงผู้ชายมาเอิ้นแต่ว่าบ่เว้าหยัง เสียงผู้ชายหนุ่มๆคือเก่าผู้ผู้เคยแม่น
กลาง กลางกลางเว้นกลางอืม
เสียงเอิ้นชื่ออยู่แต่ว่าแม่ก็เลยสะเดิดขึ้น
มาเอิ้นแล้วก็บ่เว้าหยังเลย
บ่บ่เว้า
อืม
มันเป็นเสียงผู้ชายหนุ่มคันผู้ชาย
บ่ที่เพิ่นเคยมาหาเพิ่นก็บ่มาบ่แม่
บ่บ่มาเลย
อืม ที่ว่าเพิ่นป่วยนั่นนะ
อืมป่วยมิดซีรีเลยแต่มื้อแต่มื้อมาตัวเลขแต่ปางพุ่นมิดเลย
อืม แม่ก็มาน้อยๆเนาะ
อืมว่าซั่น
มาแล้วก็บ่เว้าอิหยังหลาย
เอาของมากินมาให้เอาของมาให้เด้อนะเอาซ้ำ
เอาของมาให้บักหลายหนึ่ง
แม่นแต่ว่าของอีหยังมีทุกอย่าง พวกของกินของใช้นั่นล่ะ
เอาให้อยู่นี่บ่
เอาให้ไหมเอาให้อยู่เรือน
ให้อยู่เรือนนี่
แม่นบ้านเลขที่หนึ่งห้าสอง
เลข อืมอืมอืม หนูว่าสิถามอยู่ <laughs> หนึ่งห้าสองหมู่ใดแม่
หก
หมู่หก เอ้าถ้ามันออกหาสองแม่ก็สิบ่ถูกติมันมีหาอยู่
ก็คือเขาว่าก็นั่นแหล้วก็ได้อยู่นั่นแหละแม่แม่เคยถือหาสองตะกี้แต่โดนๆแม่น
อืมแม่ บ่ แม่สิซื้อค่ะถ้าเป็นงวดนี้แม่สิซื้อหาสองกับแปดห้าแม่นบ่
แต่
เว้าถูกบ่
แม่นแต่ว่าแม่ก็มั่นใจแต่แปดหานี่ล่ะหาสองมันเป็นบ้านเลขที่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอาของมาให้อยู่เรือนหลังนี้
อืม อืม เพิ่นเอามาเทลงนี่
แม่นเอามาเทลงนี่เทให้เรือนนี่ ย่างเขาในเรือนเอาของมาให้ว่าซั่นแล้วก็ย่างปีนหลังกลับเลย
อืมประเทศมันมันมีสองประเด็นเนาะคืออายุเพิ่นก็เลขบ้าน มันก็แค่สองคู่เด้อล่ะเนาะ
แค่เท่านี้แหละ
อันหนึ่งหารก็ออกแล้ว
อืม
ที่ว่าตัวแม่มักแม่ชอบจริงๆคือเน้นแปดห้า
แปดห้า
ค่ะความเป็นจริงก็บ่หลายเด้มีแค่สองคู่ห้าสองกับแปดห้าอ้าวพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะแม่หมอเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนนทิยาสิสอไปสอมาให้มันได้เวลาก็ได้ส่ำนี้เด้อค่ะเพิ่นบอกว่าฝันเห็นแม่เพิ่นมาหาตายแล้วนะคะเพิ่นมาหาเอาของมาให้ ฝันยามใดมักจะออกอายุเพิ่นอายุเพิ่นแปดสิบห้าปีนะคะแต่ว่าเอาของมาเทลงบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่หกนะคะส่วนตัวแม่หมอเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นเน้นแปดห้า นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมซื้อเด้อพี่น้องงวดนี้อย่าว่าคันออกอีกเป็นว่าลืมซื้อว่าสิบ่ได้นะคะนะคะให้มาตามก็มาตามให้แล้ว เป็นหยังนนทิยาคือบ่มาตาม อ่าทั้งคอมเมนต์มาทั้งโทรมาให้มาตามแม่หมอเป็นหยังคือบ่มาเห็นและผลนะคะ มาเร็วก็ย้านเพิ่นบ่ฝันก็เลยบ่อยากมาเห็นได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันหน่อยๆก็เลยอยากให้เพิ่นฝันหลายๆตอนแล้วมาเทื่อเดียวบ่อยากมาหลายคลิปแหมค่ะ กับเพิ่นก็ฝันส่ำนี้แล้วก็บ่มีเหตุการณ์หยังเลยแม่นบ่แม่
บ่
อืม
ก็แล้วไปเลยก็บ่ฝันหยัง
บ่ฝันเห็นรถบ่ฝันเห็นเด็กน้อย
บ่ คัน
รถกับ
ถ้าเบิ่งก่อนมันฮอดซั่วฮอดมื้อมันสิฝันบ่คันบ่ฝันคือคันนิ่งๆคืองวดสิบห้าเขาหาสิบเอ็ดนั่นแท้ๆเลย คันนิ่ง
อืม อันงวดงวดงวดหาหนึ่งหนึ่งหาที่หนูมาตามนั่นที่หนูโทรสัมภาษณ์นั่น เรา ก้อนเลขออกแม่ก็ฝันว่าแม่ได้จับ นั่นจับนี่เด้มันก็ยังเข้าหนึ่งหาอยู่ก็มาคือคล้ายๆว่ามาย้ำให้เนาะ
อืม แม่น แม่น แม่นมาย้ำคือเลขบ่มีตัวอื่นน่ะนะคันฝันจั่งซั้น
ก็ตต ก็ต้องมารอว่า มื้อสุดท้ายหนูสิโทรสัมภาษณ์เอาว่าแม่จะระหว่างเลขสองตัวเดี๋ยวแม่สิฝันเกี่ยวตัวใดนั่นนะ
จั่งว่า
เพื่อย้ำให้
เดี๋ยวแม่สิเสี่ยงเบิ่งอยู่
จ้า คันฝันเกี่ยวกับปลาได้จับปลาอาจจะเป็นแปดหาแล้วนะก็เลยว่า ต้องรออีกโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องสรุปว่าเพิ่นฝันหน่อยๆซ้ำนี่นะคะเป็นเลขบ้านกับเลขอายุแม่ที่เสียแล้วคือแปดหากับหนึ่งหาสองเป็นเลขบ้านนะคะ เพราะว่าแม่ของแม่หมอเอาของมาเทลงนี่นะคะ เลขบ้านหนึ่งห้าสอง มีสองคู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของแม่หมอนะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของคุณหมออนามัยนะครับเพิ่นก็ฟันหน่อยๆนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตายแล้วเอาของมาให้ลูก คุณหมออนามัยฝันหน่อยๆมั่นใจเลขอายุงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกหกนะครับ เพิ่นก็ฝันเห็นแม่เพิ่นนะครับ อายุแม่เพิ่นก็แปดสิบห้าปีนะครับแปดห้านะครับ แล้วก็กับเลขบ้านนะครับเลขบ้าน หนึ่งห้าสองนะครับ แม่เพิ่นเอาของมาให้ ในเลข มาให้ในบ้านนะครับเลขบ้านก็หนึ่งห้าสองอายุแม่เพิ่นก็ แปดห้านะครับ เพิ่นก็มั่นใจอายุแม่นะครับแปดห้านะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงตะบันนะครับก็หวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ